ขาโต้ไก่ทอดนี่ เดี๋ยวโบสิมากินกับอันหยังเกาะ น้ำพริกหมาล่าเนาะ น้ำพริกหมาล่าอันสำเร็จรูปแบบซี้เนาะ น้ำแจ่วปิ้งจีนสำเร็จรูปเนาะ เดี๋ยวโบสิแกะซองก่อนเด้อ ซองมันสิเป็นจั่งซี้แหละจ้าเพื่อนๆ แกะซองแล้วก็มาโรยใส่ หลังจากที่แกะซองมาแล้วก็สิมีซองน้อยๆ น้อยๆ อยู่ในนี่เนาะ ซุมเจ้าจ๋า นี่ สิมีเนี่ยซองเป็นน้อยๆ น้อยๆ เป็นห่อน้อยๆ น้อยๆ เนาะ เดี๋ยวโบสิเอามาซิดใส่เนาะ ซิดใส่พอให้อันมันท่วมโตอันขาไก่ทอดของเฮาเนาะ มาใส่กันเลยบัดนี้นะ มาโรยหน้า เห็นบ่ มันก็สิเป็นผงเนาะ มันเป็นผงหม่าล่านั่นแหละ มีรสชาติ มีเค็มนัวอิหยังอยู่ในนี่เรียบร้อยแล้วนี่ สบายมากเลยนี่ นี่ น้ำแจ่วปิ้งจีนเนาะ นี่ ผงปิ้งจีนนี่ ผงหม่าล่าเนาะ